รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อย่านะโมอย่านะโมท้องมันโดยเลยเฮ้ย สวัสดีค่ะ
หญิงแย้ร้อยลีลาพาสะพรึง
และเบบี้ไมล์ความสวยไม่มีแต่เซ็กซี่พอ
เจอกันอีกแล้วหลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมงนิด
กับ
โอ้
ทีวี ไปอบกันให้สด
ไปอบกันให้แซ่บ
ว่างเว้นจากการมีข่าวกับสาวๆไปนานนานล่าสุดมีคนออกมาแชร์ว่า ตอนนี้หนุ่มเป้อารักษ์กำลังตามจีบนักแสดงสาวดาวรุ่งแม็กกี้อาภา ลูกสาวของซูโม่ตุ๋ย
ไม่ได้จีบหรืออะไรเลยนะรู้จักกันครับเพราะว่าเป็นนักแสดงร่วมในเรื่องภาพยนตร์เรื่อง กาลครั้งหนึ่งจนวันนี้ครับผม
พอจบจากกองภาพยนตร์ไปยังได้ติดต่อกันบ้างไหมคะ
ติดต่อกันครับแต่ว่าไม่ได้ติดต่อกันแบบชู้สาวครับเราปรึกษางานกันอย่างเดียวเลยครับไม่มีได้อย่างอื่นเลยครับชัวร์ครับไม่มีอะไรแน่นอน
โตโน่ภาคินไม่รู้สึกน้อยใจที่โดนปลดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์เฟอร์นิเจอร์ยี่ห้อดังแบบกระทันหัน ทั้งๆที่ยังเหลือสัญญาอีก1 ปี โดยเปลี่ยนตัวเป็นมาริโอเมาเลอร์แทน
แล้วมันเป็นตามความเหมาะสมนะครับตัวผมเองเข้าใจได้แล้วผมคิดว่าถ้าผมเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เป็นผมผมก็ทำเรา เข้าไป มีข่าว ทั้งในเรื่องของด้านการเมืองเรื่องอะไรในความเหมาะสมต่างๆเป็นมาริโอดีแล้วครับมาริโอมีชื่อเสียง ทำตัวน่ารักเป็นคนดีผลงานก็เป็นที่ยอมรับของทุกๆคนผมดีใจด้วยครับ ไม่ครับผม
มีเบื้องหลังการถ่ายทำฉากหวานๆของละครจี๊ดแห่งปีกุหลาบร้ายของนายตะวันมาฝาก เป็นฉากที่สาวโรสต้องตามมาง้อนายตะวันถึงบนดาดฟ้า ดูแล้วก็จิกหมอนเบาๆ ซึ่งครูจินดาวิกันบอกว่าเล่นไปก็เขินไป
เป็นผู้ชายขี้งอนอ่ะ ปกติเรื่องนี้ ผู้ชายจะตามผู้หญิงเหมือนว่า ไปทำให้เขาหายจี๊ดอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อย่างนี้ตลอดแต่ว่าอันเนี้ยเมื่อกี้เป็นผู้ชายงอน ไปงอนเขาบ้าง
ไม่เคยงอใครมาก่อนเลยก็งอตะวันครั้งแรกค่ะใช่
น่ารักครับน่ารักดีเหมือนกัน
ต้องยิ้มแหละคนดูต้องยิ้ม
แหละครับ
ด้วยค่ะขนาดเราเล่นเรายังเขิน
ว่าที่เจ้าสาวสุดมั่นโอปอปนิสราใช้เดี่ยวมาแจกการ์ดงานแต่งเรียนเชิญบอสนิดอรพันธ์วัชรพลถึงบ้านโพลิพลัสว่าแต่ทำไมหนอหมอโอ๊คถึงไม่มาด้วยล่ะคะ
วันนี้นัดคุณนิด นัดคิวคุณนิดได้ปะเลยบอกว่าพี่โอ๊คมาไม่ได้แต่ปอมาก่อนยังไงก็ต้องมาหาคุณนิดก่อนปอก็จะดูเรื่องแขกเรื่องแจกการ์ดส่วนเขาก็จะไปแบบ หนักๆเลยดิวโรงแรมดูบูธอาหารบูธเครื่องดื่มติดต่อแบบประธานงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าแปลกใจค่ะพี่โอ๊คไม่ได้จริงๆคิวไม่ได้ลางานไม่ได้จริงๆบางคนก็บอกทำไมสีการ์ดทึมตอบได้สั้นๆว่าปอชอบค่ะ <laughs> แล้วปอรู้สึกว่าการ์ดแต่งงานเราไม่ใช่คนหวานแบบ เราก็เลยเลือกที่เราชอบออกแบบเองโลโก้ก็ออกแบบเองนะโลโก้พี่โอเขาจะคิดคำตัว Infinity Infinity มัน O O ใช่อะโอมันก็เป็นโอ๊คโอปอ
คือต้องขอบอกว่าดีใจ ดีใจจริงๆ พี่สาวของเบบค่ะพี่โอปอในที่สุดก็จะแต่งงานแล้วว่ะ พี่หมอโอ๊คฝากดูแล พี่สาวหนูด้วยนะ
ว่าแต่เธอน่ะเมื่อไหร่จะขายออกเหมือนพี่สาวของเธอบ้างล่ะค้างเติ่นนานๆไม่ดีนะจ๊ะเดี๋ยวของจะหมดอายุได้ยื
6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3เฮ้ย
ไม่ซ้อมเหรอไม่ส่งไม่ซ้อมมันแล้ว มาดูข่าวจี๊ดๆดีกว่า
จะมีข่าวใครไม่ได้จี๊ดกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
มีข่าวว่าหนุ่มสเตฟานแอบนอกใจสาวทับทิมอัญญรินไปหยอดคำหวานใส่สาวนอกวงการนางหนึ่งเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยห่างๆกันซะและจริงไหมต้องให้ทับทิมเคลียร์
เหรอคะทับทิมก็ความสัมพันธ์ยังปกติเหมือนเดิมค่ะไม่มีเรื่องแบบนี้มาเข้าหูด้วยทุกอย่างทับทิมว่ามันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานความเชื่อใจกันนะคะ
ว่าที่คู่บ่าวสาวแบงค์อธิกิจและไอซ์จิรนันท์ตอนนี้วุ่นอยู่กับการเตรียมงานแต่งที่จะมีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยที่ทั้งคู่ยังจะเชิญสาวเบลเกิร์ลี่เบอรี่อดีตแฟนเก่าของหนุ่มแบงค์มาร่วมงานด้วยหลังจากฝ่ายเบลพูดว่าถ้ากล้าเชิญก็กล้าไป
ก็คงเชิญครับถ้าเขาพูดอย่างนี้เราก็คงเชิญเพราะก็เคยปรึกษากันสองคนแล้วว่าถ้าเขาพูดอย่างนี้ก็คงเชิญ
ไอ้ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าไอ้ก็รู้มาเหมือนกันแล้วก็ยังบอกแม็กเลยว่าเดี๋ยวต้องเชิญแล้วเพราะว่าเผื่อเขาจะได้ช่อดอกไม้
เกรซกาญจน์เกล้าฟาดเคราะห์รับเบญจเพสมีเนื้องอกในลำไส้เล็กแต่ไม่ต้องห่วงเจ้าตัวเนี่ยผ่าตัดเอาออกเรียบร้อยแล้ว
เพิ่งทราบตอนที่กำลังถ่ายละครอยู่แล้วก็ปวดตั้งแต่ประมาณ 10 โมง จนถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยมันแปลกๆแล้วทำไมมันถึงปวดไม่หยุดก็เลยได้รู้ว่ามีเนื้องอกอยู่อะไรเงี้ยเอาออกเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงก็ถือเป็นการฟาดเคราะห์นะคะเพราะว่าปีนี้เป็นเบญจเพสพอดีอายุ 25 อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องมีเหตุให้เข้าโรงพยาบาลอะไรนิดหน่อยแต่ว่าก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้ว
ได้ฤกษ์ออกงานสังคมแล้วค่ะสำหรับคุณขวัญจิตอุดมสุขนิรันดรเจ้าแม่บ้านจัดสรร KC Property หลังจากหายหน้าไปนาน 4 ปีเพราะต้องคุมงานสร้างบ้านหลังใหญ่ราคา 300 ล้านบนเนื้อที่ 6 ไร่ให้ถูกหลักฮวงจุ้ยทุกกระเบียดนิ้วนั่นเองค่ะ
อันนี้เราปลูกสำหรับตัวเราเองแล้วก็ครอบครัวเน้นฮวงจุ้ยทั้งหลังถึงสร้างนานประมาณ 3-4 ปีฮวงจุ้ยที่เราสร้างเนี่ยหมายถึงว่าตรงตามตัวเลขมงคลทุกอย่างตั้งแต่ประตูบ้านรั้วบ้านไปถึงข้างในทุกอย่างลงด้วยเลขมงคลหมด
ป้าต้อยวันเพ็ญเจิมประไพเจ้าแม่แจ่มจันทร์สมุนไพรห่มเพชรมาร่วมงานฉลองครบรอบ 50 ปีบิวตี้เจมส์งานนี้ป้าต้อยใส่มงกุฎไพลินประดับเพชรราคา 7 ล้านบาทที่เพิ่งจะซื้อจากที่ร้านมาเอาใจเจ้าภาพอีกด้วย
ที่ศีรษะเนี่ย มงกุฎเนี่ยเพิ่งถอย 2 อาทิตย์เอง ก็เห็นว่ามันแมทช์เข้ากับของเราอะนะคะ
เฉพาะมงกุฎนี่กี่กะรัต
จำไม่ได้นะ เพราะว่าต้องมาถามบิวตี้แจม7 ล้านบาทอ่ะเนี่ย ก็ไปหาคุณหนึ่งทีไรก็เสียเงินทุกที ถ้าไปก็ต้องบอกว่าเอออย่าเจอคุณหนึ่งนะ ถ้าเจอเสีย
ชอ มงกุฎเพชรของป้าต้อยแจ่มจันทร์สมุนไพร มูลค่า 7 ล้านบาทอะนะ หรือจะสู้มงกุฎของพวกเราสองคนได้
ใช่ พวกเรามีถึง 18 มงกุฎ2คนรวมกันก็ 36 มงกุฎไวเวอร์อะไรเวอร์
รัวจริง ๆ นะยู ได้เวลาไปหากับหนุ่นตั๊กบริบูรณ์ได้แล้วใน
โอ๊บ
มาฟังหนุ่มตั๊กบริบูรณ์วอร์มเสียงร้องเพลงก่อนจะร้องจริงกันว่า เสียงจะทรงพลังแค่ไหน
หมดที่ฉันมี ก็มีแต่ความรักที่ให้เธอได้หมดใจ ถือว่ายังไงถือว่ายังไง
นี่ขนาดซ้อมร้องเพลงจนเสียงหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่ไหวที่จะขออำช่างภาพเราต่ออีกนะคะ
แล้วกล้องนี่ใครเนี่ย มันใช่เวลามาถ่ายทำไหมฮะ แล้วเทปนี้นะ ห้ามออกอากาศก่อนรายการนี้นะ ต้องออกหลังเท่านั้น มันเป็นความลับ เข้าใจไหมครับ ทีมงานทุบกล้องทิ้งเลย ทีมงานทุบกล้องทิ้งเลย
โอ้โห เราสองคนว่ารั่วแล้วเนี่ยนะคะ ยังต้องคารวะยอมแพ้พี่ตั๊กเลยค่ะ
เจอกับเราสองคนได้ใหม่ วันจันทร์หลังกินข้าวเที่ยง
เวลาบ่ายโมง
กับ โอ ซีวี
โพลิพัทจัดให้